ผมนี่ขอโทษพี่น้องนะ ไม่แรงแต่ทำหมด วันนี้ ไม่แรงแต่ทำหมด ผมเป็นบางปักเขาบอกทำแล้วแรงดีนะครับ แต่ว่าคนจะไม่แรงแล้วทำนี่นายดีว่าพี่น้องนะ ผม คือคนเริ่มเบียร์ผู้สูงอายุให้พี่น้องเมื่อสามสิบปีก่อน รอได้พี่น้อง แม่เราค่ายก้องในลาด แม่ผมค่ายก้องตามลาดนัดเผื่อนแม่ ค่ายข้างๆแม่ หนังยองยองค่ายก้อง แบกกระดินนี่กับตะเล่งภาษากลาง อายุหกเจ็ดสิบแม่กระตังแม่ ดุดดุดน้ำพบดารานั่งเพลง แม่แค่นี้ใกล้กับแม่ผมนี่ดุดดุดน้ำพบ ผมก็เรียกคุณป้า พี่น้องครับ นี่คือหนึ่งในรอยในพันในหมื่นในแสน แต่คนแก่เราไม่มีเทพึง กรมประชาสงเคราะห์ก็ช่วยตามอัตภาพเล็กๆน้อยๆเราเนี่ยคิดก่อนเผื่อนพี่น้องเอ้ย แล้วนี้คนรุ่นนี้บำนาญบำเหน็จไม่มี ไข่เล่เนี่ยตลกตุ่ม นั่นแหละครับเกิดโครงการเบี้ยผู้สูงอายุให้คนละสองร้อยเริ่มต้นสามสิบปีก่อนสองร้อยมีความหมายวันนี้สองร้อย พี่น้องเสือไรทีเดียวก็ไม่พอแล้วแต่สามสิบปีก่อน เราถือว่า พอซื้อไข่เป็ดไข่ไก่กินได้ทั้งเดือน นั่นคือเหตุการณ์ที่มา สองร้อยบาทนี้โยมาจนกระทั่งว่าเลือกตั้งไม่แปรพรรคชาติไทยคุณมานานมาเป็นนายกแกก็ไม่เพิ่มมาจากบาทพี่น้องสองร้อยเท่าเดิม เราแกล้งกับพลเอกชวลิตเราแพ้พลเอกชวลิตถ้าพี่น้องจำได้เราแพ้ตอนไฟดับปทุมธานีเห็นไหมน้อง เราได้รอยยิบซ้ำแกดอยรอยยิบมา ผมมีรวมเสียงในมากว่าอีเป็นนายกแต่ว่าผมถือว่าเราว่างเป็นนายกรักษาคำพูดคนเหมือนเราต้องรักษาคำพูดสำคัญว่าเป็นนายกพี่น้องนะเพราะฉะนั้นการให้พลเอกชวลิตเป็นนายกผมเป็นผู้นำฝ่ายการ ตอนเป็นนายกมาปีงกับเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง แต่ว่าปีหนึ่งแกไม่ได้เพิ่มเบี้ยสูงอายุให้เลยครับสองร้อยเท่าเดิมแกลาออกผมมาเป็นนายกครั้งที่สองนั่นเลยครับ ตั้งตั้งแต่มีวิกฤตต้มยำกุ้งผมก็เพิ่มมาจากสองร้อยเป็นสามร้อยบาทต่อ คนต่อคนแก่หนึ่งคน นี่คือเตมาหลังจากนั้นเลือกตั้งไม่เราแข่งกับคุณทักษิณเราแพ้เขากับ คุณทักษิณมาเป็นสองวันห้าปีเหลือเบี้ยผู้สูงอายุสามร้อยที่ประชาธิปัตย์ทำให้พี่น้องคุณทักษิณมาเพิ่มไม่เท่าไรพี่น้อง ใครตายโต๊ะผมให้พี่น้องรับรางวัลตับเดชโชครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องตายไม่โต๊ะให้ผู้ว่าไปปรับพี่น้องให้นัก เขาเพิ่มจากสามร้อยเป็นเท่าไรพี่น้อง หกร้อยเยอะครับ ไม่พี่น้องไม่เพิ่มจากบาทครับ สามร้อยเท่าเดิม แล้วมันเป็นห้าร้อยเรื่อง มันเป็นห้าร้อยเพราะ พลเอกสนธิบุญญาติลินยึดอำนาจโดยเหตุผลสี่ข้อหนึ่งรัฐบาลชุดนั้นของทักษิณทุจริตโกงกิน สอง มีการแทรกแซงองค์กรอิสระจนปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้สามมีความแตกแยกสามัคคีอย่างรุนแรงโมรอไปปากเนื้อโมเสื้อแดงสัตว์ไม่ให้ก้าวไปในจังหวัดผมตกสัตว์ ค่อยแตกแต่แหวนไม่แตกพี่น้องถ้าพี่น้องจำเหตุการณ์ได้นั่นคือเหตุการณ์ความขัดแย้งแตกแยกนักการเมืองไปย้อนนักการเมืองไปย้อนให้เกิดความแตกแยกสี่มีพฤติกรรมหมิ่นพระบรมเดชานุภาพผมจำได้แม่นเซกอแต่พลเอกสุยุทธ์แก ยึดอำนาจแล้วแกไม่เป็นนายกครับโทษกับพลเอก สนธิยึดอำนาจแล้วไม่เป็นนายกฐานตั้งพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาเป็นนายกพลเอกสุรยุทธ์นี้แหละครับได้เพิ่มจากสามร้อยเป็นห้าร้อยครับนี่คือเตมาของห้าร้อยผมเล่าพี่น้องฟังเพื่อเป็นข้อมูลพี่น้องได้จำเพื่อว่าใครมาขี่ยกว่าเขาทำพี่น้องได้รู้ว่าในช่วงในความจริงแล้วไม่ใช่ผู้เดิน คนที่ทำคือประชาธิปัตย์ทำให้มาครับ แต่สำคัญพี่น้องเออตอนหลังนี้กลายเป็นถูกปักเห็นด้วยนะครับ พี่น้องได้หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย วันนี้ปลายเคียนหน้าเที่ยงถูกปักเพิ่มเงินสวัสดิการผู้สูงอายุให้เบี้ยผู้สูงอายุเท่านั้นเท่านั้น ผมดีใจพี่น้องนะ เพราะนี่คือการยอมรับนโยบายเราแล้ว และก็ผมเชื่อว่าหลังเลือกตั้ง ไม่รู้และใครเป็นรัฐบาล ถ้าประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลแน่นอนแหละ ก็ต้องเพิ่มให้พี่น้องแต่ถ้าสมมุติเราเป็นฝ่ายค้านแล้วมีรัฐบาลก็เพิ่มเราก็นุนกับ ต่อได้กับน้อง เพื่อให้พี่น้องคนต่างประเทศที่สูงอายุได้มีหลักประกันเพราะพี่น้องไม่มีบำเหน็จบำนาญ ในจังหวัดนครศรีธรรมราชหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนนครศรีธรรมราชมีจำนวนประชากรล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนมีสสสิบคน พี่น้องมีผู้สูงอายุ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่คน เป็นข้าราชการเป็นพนักงานแต่มีบำเหน็จบำนาญ ไม่ถึงหมื่นคน เพราะฉะนั้นอีกประมาณสองแสนคนคือพี่น้องเจ้าหน้าเจ้ารายเจ้าสวนเจ้าบ้านรับจ้างพี่น้องใกล้ข้องตามลาดตามไรคนที่ไม่มีเงินเดือนกิน คนพวกนี้แหละครับแต่เรากำหนดเป็นนโยบายให้เบี้ยสูงอายุพี่น้องได้มีหลักประกัน แต่อย่าไปหวังว่ามันจะตายมากเพราะมันต้องจ่ายงบประมาณ ถ้าได้เหมือนที่เขาเขียนไว้ นักเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่าประเทศเจ๊ง ประเทศต้องเจ๊งล่มละลายเพราะมันเงินไม่มีขนาดนั้นเพราะนั้นหวังว่าภาษีที่เก็บได้ตอนนั้นมากพอแต่จะสามารถจุนเจือให้พี่น้องได้เงินเบี้ยสูงอายุสูงขึ้นอันนี้เป็นถือว่าเป็นก้าวดีแต่ทุกพรรคการเมืองเขาเห็นด้วยแล้วแต่เราในฐานะเป็นคนเริ่มต้นก็ต้องภูมิใจพี่น้องนะผมก็ขออนุญาตพี่น้อง ได้มีส่วนภาคภูมิใจกับแนวแต่เราได้ทำเมื่อผมเป็นนายกครั้งแรกรัฐมนตรีครั้งสมัยนั้น นายธาริน รองนายกทุกคนฐานสัมพันธ์ตรงสมัครพวกเรานี่กับมีส่วนช่วยกันจนเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ครับครับ โลกของพี่น้อง ผมมองตัวเลขวันนี้ไหมพี่น้องแรกเพราะว่าผมแล่งตรงๆไม่มีประกันเมืองไหนที่ทำประโยชน์ให้พี่น้องเป็นรูปธรรม เราจะได้ยินแต่เพียงวิจารณ์ประเทศไทยคนรวยมีน้อย คนรวยรวยมากแต่มีจำนวนน้อยคนจนมีล้นประเทศเรามีความเหลื่อมล้ำที่สุดในโลกมันมีมูลเลยครับ ความเหลื่อมล้ำมันมีมูลความจริงแต่ว่าใครล่ะครับแต่ลดความแตกต่างเลื่อมล้ำพวกนี้เป็นรูปธรรมไม่มีใครทำมีแต่โบนโบนกัน แต่ว่าพรรคแต่ทำให้พี่น้องจริงๆคือประชาธิปัตย์ เริ่มจากไหนเนี่ย เริ่มจากสมัยผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนี่เด็กเดียวโตตึงฐานสัมพันธ์ตรงระมัด สัมพันธ์ว่างไม้น้อง มาฟังเรื่องเขานะ เราเล่าเรื่องอนุบาลชนบทให้พี่น้องนครฟัง เราคิดตั้งแต่สมัยนู้นพี่น้อง ทำหรือเด็กตามหมู่บ้านตำบลได้เรียนปหนึ่ง โดยมีความรู้เป็นพื้นฐานมั่งเด็กในเมืองนครเรียนอนุบาลพอนั้นเก้าอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามข้าวปหนึ่งอย่าว่ากอกไก่กอไข่กับ เอ บี ซี ก็อ่านออก แต่เด็กในหมู่บ้าน อย่าว่ากอไก่กอไข่พี่น้องเออภาษากลางยังฟังไม่ออก แล้วมันเรื่องปันนี้แล้วมันมันนี่ไปจิกันทันเรื่อง ผมเป็นรัฐมนตรีกับเลยทำเรื่องอนุบาลชนบท เรื่องมันยาวตะเหลาแต่ในที่สุดเป็นมติครม.ข้อระลึกถึงบุคคลดีให้ความสนับสนุนฐานสัมพันธ์และคนที่ตัดสินใจเด็ดขาดใน บรรดารัฐมนตรีที่เขาขานไม่เห็นด้วยท่านรัฐมนตรีชวน นโยบายของท่านดีแต่มันไม่สามารถคุณภาพเท่ากับอนุบาลในเมืองได้หรอกผมก็บอกว่าผมเห็นด้วยครับสู้ไม่ไหวหรอกครับแต่ถ้าไม่ทำความเหลื่อมล้ำจะแตกต่างมากขึ้นและถ้าไม่ทำเราไม่สามารถได้เด็กในหมู่บ้านตำบลสู้กับเด็กในเมืองได้เลยจำเป็นต้องทำถึงแม้คุณภาพจะสู้ไม่ได้ก็ต้องทำเพราะญี่ปุ่นก็พูดว่ากว่าจะถึงอนุบาลก็สายเสียแล้วผมเหล่าปะเนี่ยครับคนตัดสินใครพี่น้องพลเอกเปรม นี่ต้องแล่งถึงฐานเพราะในที่สุดระวังเที่ยงกันท่านพลเอกเปรมใช้คำสั้นๆนี่ครับ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลอยากเห็น จบโบการเงียบเม็ด พี่น้องครับม่อมลุงปินมาลากุล ผู้ชนีบุคคลการศึกษาตอนมีชีวิตตอนนั้น ให้ลูกศิษย์มาหาผมครับ บอกรัฐมนตรีชวนด้วยนะ ท่านอยากทำแต่สมัยท่านทำไม่ได้ รัฐมนตรีชวนทำได้ขอชื่นชม เป็นมติครม.หลักฐานไม่ชัดเจน มติครม.ยอมรับอนุบาลชนบทถ้าเป็นสมัยนี้ก็เรียกว่าเป็นการลดความเหลื่อมล้ำระหว่างเด็กในหมู่บ้านและเด็กในตัวเมือง นี่คือสิ่งที่อยากบอกลาพี่น้องแต่ว่าปัจจุบัน สิ่งที่พี่น้องทำก็คือกยศ เดี๋ยวจันชินวรมาต้องเล่าพี่น้องฟังปรากฏไม่ฉบับสุดท้ายผมหนังอยู่ในสภาเดี๋ยวนี้เซ่ปี ไม่ได้คิดดีเป็นประธานไม่พี่น้องเพราะเป็นมาแล้ว แต่ว่าเขาให้ว่าถ้าเป็นนายชวนเป็น เขาไม่คิดโควต้า และไงไอ้ถ้าผมเป็นประธานก็ไม่ไปฮักรัฐมนตรีของประชาธิปัตย์ออก ผมก็อยากให้ท่านบัญญัติเป็น ท่านบัญญัติไม่เป็นขนาดที่สุดท้ายผมก็เอาเราเป็นนักการเมืองมาตลอดชีวิตเลือกเส้นทางนี้แล้วมันไม่มีสภามาห้าปีทำหรือจุดสภานี้โยได้ถึงเสียปีทำหรือมันโยได้เข้มแข็งก็รับตำแหน่งประธานสภาไม่ไปไหนหนังแรกก็ประชุมอยู่เสียปีเต็มประธานสภาก็ต้องไปเยี่ยมประธานสภาต่างประเทศแต่ก็เชิญผมไม่ได้ไปเดี๋ยว เพื่อคุ้มให้สภาโยรอด อย่าให้มันมีความขัดแย้งจนกระทั่งแตกแยก อย่าให้ประชาชนผิดหวังกับสภา
เป็นมติครม.หลักฐานไว้ชัดเจน
คนห้าร้อยคนพี่น้องเออ
มติครม.
ทั้งดีทั้งร้าย โดยรวม ส่วนใหญ่เขาให้ความยอมรับอะไรเด็กก็ทำไม่ตกเราเตือนเขาแก้ไข
ยอมรับอนุบาลชนบทถ้าเป็นนี่คือสิ่งที่อยากบอกลาพี่น้องแต่ว่าปัจจุบัน
ผมแรงได้เต็มปากว่าเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
สิ่งที่พี่น้องทำ
เขาก็ทำตามที่เราแนะนำสภาก็โยได้ สี่ปีเต็มครบสมัยประชุมแปดสมัยครบเม็ด
ก็คือกยศ
ก่อนจะครบวาระสี่ปีในวันที่ยี่สิบสาม
เดี๋ยวจันชินวรมาท่านไม่พี่น้องตกเป็นมาแล้ว
กาสภาก็ยุบตามอำนาจของฝ่ายบริหารและก็เลือกตั้งใหม่ ความต่อเนื่องนี้นะครับเรื่องสำคัญ และผมบอกพี่น้องเรื่องนี้เพราะว่า
แต่ว่าเขาให้ว่าถ้าเป็นนายชวนเป็น
กฎหมายที่ผ่านสภาฉบับสุดท้ายคนแต่จะยุบสภาคือกฎหมายที่ผมพูดถึง
เขาไม่คิดโควต้า และ
ท่านชินวรเป็นผู้ดูแล
หายถ้าผมเป็นประธานเป็นนักการเมืองมาตลอดชีวิต
พี่น้องต้องให้เกียรติชินวร
เหลือกเส้นทาง
เราเข้า และไงหายถ้าเป็นสมัยก่อนกับการสัมพันธ์เป็นปากเป็นเสียงให้เราด้านการศึกษา
แล้ว มันไม่มีสภามาห้า
การชินวรก็มาแลและคุ้มกฎหมายนี้คือกฎหมายกยศ
ปี ต่ำหรือจุดสภานี้ ได้ถึงเสียปีมันมีความขัดแย้ง
กฎหมาย เงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา
จนกระทั่งแตกแยก อย่าให้ประชา
ซึ่ง กฎหมายนี้